ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า วันจันทร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เป็นสัปดาห์ที่ดีสัปดาห์หนึ่งของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของผลงาน ดีทีเดียวครับดาวพฤหัสองศาที่เดินหน้าตรงนี้โยกหน้าชาวลัคนาราศีมังกร แล้วก็มีดาวเกตไปโยกหลังชาวลัคนาราศีมังกรซึ่งดาวสองดวงนี้ส่งผลดีในแง่ของ การใฝ่รู้การเรียนรู้การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆในลักษณะที่แปลกออกไปจากเดิมแล้วมีคนคอยให้การสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา อย่างไรก็ดีครับดาวเสาร์ยังทำหน้าที่ของมันเป็นเกษตราธิบดีนะครับความเป็นปึกแผ่นความมั่นคงในเรื่องของฐานะชาวลัคนาราศีมังกรนั้นถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากทีเดียว วันจันทร์เป็นวันแห่งความตั้งใจการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆวันอังคารอาจจะมีการเดินทางนะครับไปไหนสักอย่างหนึ่งก็ได้วันพุธและวันพฤหัสสองวันนี้เป็นสองวันที่ดีมากเป็นสองวันที่คุณแฮปปี้เป็นสองวันที่คุณมีความสุข จะทำอะไรก็ตามล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมที่ทำให้คุณนั้นมีความเบิกบานใจแล้วก็วัน เอ่อวันพุธและวันพฤหัสนั้น ยังเป็นวันที่คุณติดต่ออะไรกับใครก็แล้วแต่มักจะได้รับการเห็นชอบมักจะได้รับการสนับสนุนให้มันสำเร็จได้อย่างง่าย วันศุกร์เป็นวันที่ไม่ค่อย happy นักเป็นวันที่ bad luck นะครับอาจจะไม่สบายใจในเรื่องความรักจู่ๆก็มีเรื่องให้คิดมากจุกจิกใจซะอย่างนั้นและสัปดาห์หน้าก็จะมีเพียงแค่วันศุกร์วันเดียวเท่านั้นที่ทำให้คุณเองรู้สึกหงุดหงิดใจและไม่สบายใจ วันเสาร์วันอาทิตย์เป็นสองวันที่ดีมากฉะนั้นสัปดาห์หน้าซินแสหมิงขอย้ำอีกครั้งว่าจะมีแค่วันศุกร์วันเดียวเท่านั้นที่คุณไม่ happy ทำอะไรก็ติดขัดกังวลใจไม่สบายใจ หรือมีการทะเลาะหรือการขัดแย้งกับแฟนหรือคนรักคู่ครองก็เป็นไปได้ในวันศุกร์มันจะมา happy ขึ้นก็คือวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ <coughs> โดยเฉพาะในเรื่องการเงิน การเงินนี่ happy มากเลยเสาร์กับอาทิตย์สองวันนี้หยิบจับอะไรก็จะได้ผลขออะไรผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนดีขอเงินก็ได้เงินไม่ต้องห่วงเลยวันเสาร์กับวันอาทิตย์เป็นอะไรที่ดีมากๆอย่างไรก็ดีนะครับมีดาวไปเดินอยู่ในเรือนวินาศสามดวงนั่นคือดาวศุกร์ดาวพุธและดาวอาทิตย์ชาวมังกรจำเป็นต้องใช้คำพูดอย่างระมัดระวัง ดาวคำพูดไปอยู่เป็นวินาศเรื่องเอกสารสัญญาข้อตกลงก็ขอให้ดูให้ดีอย่าผิดพลาดเด็ดขาดนะครับขอให้ดูให้ดีในสิ่งเหล่านี้ส่วนความรักนั้นนะครับดาวศุกร์เดินเป็นวินาศดาวศุกร์เป็นดาวตัวแทนโภคทรัพย์และก็กิเลสกำดัดเราไม่ค่อยพึงพอใจในเรื่องความรักกับแฟนหรือคนรักเราเท่าไหร่หรือคนที่คุยมัน ยึกยักไปยึกยักมาบางทีก็แสดงเหมือนชอบเราบางทีก็ห่างๆไปทำตัวน่าสงสัย นี่คือชาวลัคนาราศีมังกร ส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ห่างเหินทางด้านความรู้สึกนะครับพยายามเอาใจใส่กันมากสักนิดนึงชาวมังกรเนี่ยบางทีไปสนใจกับอะไรแล้วก็ทำมันแบบหัวปากหัวปั๊มจนลืมเอาใจใส่คนรักคู่ครองหรือคนที่อยู่ใกล้ๆตัว นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกเอาไว้ส่วนชาวมังกรใครนะครับที่คุยคุยกับใครอยู่แต่ว่าสถานภาพยังไม่ชัดเจนนะก็เอาไว้แค่คนรู้จักพอยังไม่ต้องเข้ามาสนิทมากนักเพราะว่าดาวมันเดินอยู่ในเรือนวินาศบางทีเข้ามาสนิทแล้วกลับทำให้เราเองรู้สึกหงุดหงิดใจไม่ค่อยคล่องตัวซะมากกว่าคือบางคนก็อยากจะเข้ามาให้เราดูแลความรู้สึกแต่ตัวเราเองก็ ไม่พร้อมที่จะไปดูแลความรู้สึกใครเท่าไหร่ในสัปดาห์หน้านะครับ สีที่ถูกโฉลกของชาวลัคนาราศีมังกรในสัปดาห์หน้าก็ยังคงเป็นสีส้มและสีแสดสีดำและสีเทาดำ เป็นสีแห่งความโชคดีไม่ว่าจะเป็นสีเสื้อสีกระเป๋าสตางค์สีกระเป๋าสะพายหรือถ้าเกิดเป็นคุณสุภาพสตรีจะเป็นชุดทั้งชุดเลยที่เป็นสีที่ผมบอกไปแล้วย้ำว่าส้มแสดโอโรสดำเทาดำล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งโชคลาภและสิ่งที่ดีทั้งสิ้นขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดีครับ คอนแทคในการติดต่อนะครับสำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย LINE Official ID นะครับ mastermin หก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  หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ห้า หก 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 ขอให้โชคดีสุขเฮงรวยทุกท่านนะครับ